สบายดี มื้อนี้มาพบกับสาวลาวคนสวยอีกแล้วมื้อนี้สาวลาวคนสวยสิมาตลาดสุขสวัสดิ์มื้อนี้โซนขายผลไม้ก็บ่ค่อยมีคนปานใดพี่น้อง โซนขายผลไม้ คนบ่ค่อยมีน่ะรถก็ยังว่าง คนบ่ค่อยมีปานใด มื้อนี้สิพาพี่น้องมาย่างตลาดสุขสวัสดิ์กัน มาหาซื้อกับข้าวแหละพี่น้อง อันนี้โซนขายกับข้าว กับข้าวอันสำเร็จแล้วค่ะ โซนทางใน โซนขายกับข้าว คนก็ย่างตลาดบ่ค่อยหลายปานใดพี่น้อง คนขาย คนย่างตลาดบ่ค่อยหลาย มื้อนี้ว่าเราสิได้อิหยังมากิน กินอันนี้ กินหมูกระทะ
ไหนละคนขาย
เด้คนขายอยู่ อันนี้เขาเจ้าให้เราจับเอาเด้ อ่ะ เดี๋ยวขอสิจับ
คนขายอยู่ไหนหาคน
นี่ไง คนขาย เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ คนขาย
อ๋อ
อ๋อ
ขายไม่มี
<laughs> คนขาย อ่ะ เขาก็สิหยิบเอา เอาหมู เอาอันนี้กัน เอาหลายๆยันกินบ่เบิด แล้วก็อันนี้เนาะ ตัวนี้นำ
เนื้อมั้งพริกไทยดำ
เออ
อันนี้งา
อันนี้เนื้อ อ๋องา
หมูพริกไทยดำหมูแหละไม่แต่หมู
มีเนื้ออยู่ นี่เนื้อ เอางา เอางาดำแม่นบ่วะ <laughs> บ่มีปลายเนาะ เอาปลาหมึกอันดองกัน ปลาหมึกกรอบบ่หรือปลาหมึกดอง ปลาหมึกกรอบเลยเนาะ
ปลาหมึกตอน
อันนี้
ปลาหมึกใหญ่ เดี๋ยวก็มีแนวตัก
อันนี้ก็จะมีแนวตัก
แนวตัก
ปลาหมึกอันนี้
เอาไปจักหน่อยหนึ่งก็ได้ปลาหมึกสดนั่น
บ่
เอาความมั่นใจกับบ่แล้วแต่พูดข้างหลังข้างล่าง ข้างบนนะ
เอามันหมูปะจ๊ะ
เอาครับผม
เอ้ย มันหมูเอาเออเอา
เออ
ลืม <laughs>
มันหมูก็ต้องเอา
300 บาทจ้า
เออ อ้วนเท่าใดให้อื่น อ้วนเท่าใดให้อ้วนเติม
อ้วนเท่าใดแฮ่งอ้วนเติบ
ครับผมขอบคุณครับ
เอาข้าวยังมีอยู่บ่ เอาข้าวจัก10 บาทน่ะ เอาข้าวเหนียว10 บาทจ้ะ ร้านข้าวเหนียวมีปลาแห้งปลาอิหยังหลายแนวอยู่เด้อพี่น้อง
โอ้คันบ่มีกับข้าวซื้อไปแล้วนะ
เออซื้อไหมเอาไหมเอาเมื่อไว้ป่นกิน
บ่บ่ บ่ ฮะ บ่แล้ว
เมื่อไว้ป่นเอาบ่
บ่
อ๋อ โอเคพี่น้องเขาก็ มาซื้อแต่หมูกระทะก็สิเมื่อแล้วบัดนี้ โรคโควิดคนบ่ค่อยมาตลาดปานใด กำแบบบ่มีอิหยังล่ะเพราะว่าคนมันหลายตลาดอันนี้ คนแน่นเลยแหมพี่น้อง เนี่ยตลาดเงียบไหม ช่วงนี้คนออกมาคนก็ย้านก็เลย เงียบบางร้านก็ปิด คนมาบ่หลายแหม รถก็บ่ค่อยมีปานใดคนเงียบอย่างคักเลยพี่น้อง โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวลาวคนสวยแหน่เด้อจะเป็นกำลังใจสาวลาวคนสวยแหน่เด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สบายดี เมื่อก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบาย